สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู ช่างผสมนะ ผสม ทรายกับปูนน้ำพวกนี้นะ เอาไปฉาบบ้าน ทรายเนี่ยไม่ใช่ทรายธรรมดานะ ต้องเป็นทรายละเอียดมากๆ ไม่มี ลูกกรวดลูกรังอะไรนะ ต้องเป็นทรายเฉพาะฉาบเลย แล้วก็ผสมปูนลงไป นั่น คนนำเสนอก็ไม่ใช่ใครนะ เจ้าบ้านเองจ้ะ เพราะว่าช่างอ่ะก็จะทำแต่จำพวก ออก ยกเสา เทปูนปูกระเบื้อง ก็หมดแล้วนะ ไม่มีเวลาจะมานั่งฉาบนั่งก่อปูนแล้ว นี่ เจ้าบ้านเลยต้องลงมือเองเลย ดูนะดูนะ มาดูเจ้าบ้านทำกัน ทำวันละเล็กวันละน้อยนะกระสอบบ้างครึ่งกระสอบบ้างแล้วแต่อัธยาศัย โอ่งที่เห็นนั่นมีน้ำนะไม่ใช่ไม่มีน้ำเอาตั้งไว้ใส่น้ำก่อน อีกหน่อยก็ อ้าว ใส่ลงไปแล้วก็ต้องเคล้าผสมกันให้ดีนะ นี่วิธีเคล้าวิธีผสม แบบบ้านๆเลยไม่ต้องใช้เครื่องอะไรมากมาย แรงคนนี่แหละเคล้าไป ก็ทำทุกวันนะ วันละเล็กวันละน้อย ค่อยๆผสมทำไป ตามภาษา ระหว่างที่ผสมปูนก็มาดูหน้าบ้านสมใจกันนะเนี่ยดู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  อันที่ตั้งยาวๆเนี่ยที่นั่งเนี่ยอีกหน่อยก็เอาออกนะตัดออกเลย จะได้ดูฟ้างจะได้เอารถ หนูแดงนู่นมาจอดนะนู่นจอดอยู่นู่น โคนปาล์ม นะ มาจอดกลางคืนกลางค่ำจะได้อยู่ใกล้ๆบ้าน ถ้าไม่ตัดออกก็ไม่ได้นะ มันแคบ นั่นปูนที่เขาผสมก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำ จัมโบ้ก็อยู่นู่นนะจัมโบ้นู่นจัมโบ้ อยู่ข้างรถเครื่องเลย ตอนนี้แดดก็กำลังจะออกนู่นแดดอย่างดีเลยนะวันนี้คงจะเป็น วันที่ร้อนแรงอีกวัน ร้อนมากๆระวังจะเป็นฮิตโตกนะเพื่อนๆอยู่ในร่มจ้ะ อย่าไปฝืนอะไรที่ไม่จำเป็นนะ นี่ กลมบอกเลยนะพระอาทิตย์แต่ว่าบางยอดยางอยู่ เปิดน้ำนะเปิดน้ำฟังเสียงน้ำจ้ะ น้ำบาดาลนะ ก็ทำไปเรื่อยๆตามภาษาชาวบ้าน เรียกว่าอยู่เป่าๆจ้ะ ตอนใส่ น้ำยาให้ปูนเหนียว ฉาบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดจ้ะ นี่ ถึงไม่ใช่ช่างอาชีพแต่ก็พอได้เป็นอยู่นะ ไม่ต้องเสียก็ตัง เสียแต่ค่าปูนจ้ะ เสียแต่ค่าปูนค่าทรายนะ ไม่ต้องจ้างไม่ต้องจ้าง ทำเอา แล้วก็จะต้องผสมให้มันเหนียวนะ ในขั้นตอนต่อไป ผสมเหนียวแล้วก็จะเอาไปฉาบเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะ ตอนนี้ให้พ่อบ้านผสมไปก่อน เวลาทำงานปูนเนี่ยเสื้อผ้าดีๆอย่าเอามาใช้นะ เพราะปูนมันจะติดเสื้อผ้า สกปรกมากบางครั้งก็ ไม่ออกนะต้องใส่ผ้าลายๆผ้าดีๆอย่าเอามาใส่ เหมือนเราทำสวนอื่นก็เหมือนกันเอาผ้าลายๆมาใส่นะเขาเรียกผ้าเคริ้วห่อทองไง เสร็จแล้วก็ตักใส่ถังเพื่อจะเอาไปฉาบนะ ก็ใช้จอบนี่แหละ ง่ายๆ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการฉาบนะ จะมืดสักหน่อยเพราะมันอยู่ในบ้านแต่ก็ไม่เป็นไรเปิดไฟเอา ก่อนจะฉาบก็ต้องดูก่อนนะว่าอันไหนเป็นตุ่มเป็นตม ก็ต้องตีออกนะอย่างอันนี้นะตีออกนะเนี่ย เพราะไม่งั้นเวลาฉาบแล้วมันจะ ทำให้หลุดได้ และมันไม่สวย แล้วก็ราดน้ำ แล้วก็ฉาบนั่นเห็นไหม ปาดขึ้นไปเลยต้องคนแข็งแรงนะ คนไม่มีแรงทำไม่ได้นะต้องมีแรงแขนดีๆเลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต่อเติมนะ เดิมทีน่ะ ชายคาบ้านน่ะหลังบ้านน่ะจะอยู่เคียมนี้นะ เพราะสมใจใช้อิฐสานหัวเอา ทีนี้เวลารื้อแล้วทำใหม่ พ่อบ้านก็เลยต่อขึ้นไปอีกนิดนึง เนี่ย นะ ต่อขึ้นไปอีก3ก้อนเลย ก็เลยต้องต่อ ก็ ถ้าต่อแล้วมันก็ต้องฉาบนะ เนี่ย ไอ้ตรงนี้อ่ะ เห็นช่างว่า จะทำกรอบให้นะเพราะสมใจไม่ต้องการใส่ประตู เพราะใส่ประตูเยอะไปแล้วขี้เกียจเปิด ถ้าเปิดมาหลายๆประตูเดี๋ยวจะเยี่ยวแตกพอดีนะฝ่าจะถึงห้องน้ำ ใช่ไหม มันอันนี้ก็ประตู เนี่ยนี่ก็ประตูนะ ประตูออกจากห้อง แล้วมาตรงนี้ประตูอีกโอ้เยี่ยวแตกแน่เลยสมใจว่า เพราะว่าฝ่าจะเดินไปถึงนู่นห้องน้ำ นะ ห้องน้ำมาก็ <laughs> หลายก้าวอยู่นะ ห้องนี้ก็เกือบเสร็จแล้วยังแต่ต่อไฟ สำหรับใส่ตู้ซักผ้าอะไรด้วยนะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่แขวนผ้าเล็กๆน้อยๆก็ได้ ทำเอาไว้ก่อนถึงหรือมันก็ อยู่ให้มันเป็นระเบียบระบบแบบนี้ได้ง่ายๆไม่ยากแล้วนะ นี่ อันนี้ก็เป็นรอยต่อที่ว่ากั้นห้องน้ำมาก่อนนี่นะตีออก เดี๋ยวพ่อบ้านก็จะต้องมาจัดแต่ง ให้มันเสมอนะให้มันเสมอ ไม่งั้นมันจะไม่สวยนะ ระยะความยาวก็เยอะอยู่นะ ไลน์นี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชมงานบ้านสมใจจ้ะ สวัสดีจ้ะ